ไปกันต่อนะ วิธีการเลี้ยงผึ้งจริงๆแล้วปัจจัยการผลิตก็เรียกโดยเฉพาะรังผึ้งนะมันจะทำได้หลายๆวิธี จริงๆแล้วผึ้งมันจะโฉบไม้โดยธรรมชาตินะครับว่าไม้ผึ้งมันอยู่ในป่ามันอยู่ธรรมชาติแต่เราเป็นเกษตรกรเนี่ยเกิดความคิด มาว่า กระตั้งเราแต่ตั้งอยู่ข้างๆบ้านเนี่ยไม่ตั้มปลือมันได้มีประโยชน์นะเราก็เลยได้แนวคิดว่า น่าจะเอา มาลดต้นทุนในการเลี้ยงผึ้งของเราได้นะครับดีว่าเราไปเจอรังผึ้งเจอรังผึ้งลูกหนึ่ง500มั่ง700มั่งกับแต่ละตีนะครับ ก็เลยทดลองนะทดลองตั้มทดลองเรามันได้ผลจริงครับ นะครับกระตั้ง ขนาดกระตั้งเดี๋ยวพอดีกันนะครับพอดีกับประชากรของผึ้งกับมันอยู่ที่ประมาณ14 นิ้วนะครับเนี่ยมันหมดรบนี่รุดเร็วอย่างเงี้ยปล่อยก็ไม่ดีเล็กกว่านี้ผึ้งก็ไม่เหลือข้าวครับเพราะว่าก็รู้ว่าประชากรของเขากี่หมื่นตัวนะครับเล็กไปก็ไม่เหลือครับ นะครับทำให้ เราเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้เนี่ยแต่ว่าก็มีรังกระตั้งโกโก้ตั้งอยู่กลางบ้านเฉยๆ ก็ลงออกมาทำแร่ได้ครับนะครับ ไม้ขนาดมาตรฐานเหมือนกันกับปริมาณความจุภายในก็ใกล้เคียงกับกระถางจะอยู่ที่ 1,100 บาท
พี่ยืนตรงนี้ค่ะ
นะครับ นะครับ นี่ถ้าตั้มจากหลังไม้แล้วก็เสาแต่ตั้งลังก็มีระบบป้องกัน หมด เรียบร้อยอยู่ในราคา 1,100 บาทครับถ้าเป็นกระถางก็อยู่ที่400 บาท การเลือกกันมาแตกต่างกันมาครับเกษตรกรแล้วจริงๆ เกษตรกรเรานะมันก็ต้องรู้จัก วิธีการลดต้นทุนนะครับ